สวัสดีครับ วันนี้ครับจาก Mirage Audio สำนักงานใหญ่ครับ วันนี้จะมาดูระบบ Android Interface ครับ ในรถ Ford Everest ครับ ตัวล่าสุด Sync 3 ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในรถ Ford Everest Sync 3 ตัวล่าสุดนะครับ Sync 3 ตัวล่าสุดนะครับ ระบบหน้าจอก็เป็นระบบ Capacitive Screen เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้รถ Ford Sync 3 ตัวใหม่นี่นะครับ ก็มาที่ Mirage เนี่ยก็เป็นที่นิยมกันมากก็คือระบบ Android ครับ โดยการดูนะครับ กดปุ่มครับ โอเคครับ กดไปปุ๊บเนี่ยหน้าจอจะเป็นระบบ Android ทันทีนะครับ เรามาดูกันครับ ลูกเล่นครับ ก็อย่าง MX Player ครับนะครับ กดไปปุ๊บนะครับ ในกล่อง Android นี่ก็มีความจุด้วยครับ เราก็ใส่หนังไว้ให้ลูกค้าดูเลยนะครับ นี่ครับดูหนังได้นะครับนะ forward ทุกอย่างได้เลยนะครับนี่ฮะนี่ครับ เพิ่มลดเสียงนะครับ work มากๆครับ
Our experimental laboratory designed special gear to increase your
นะครับ จากตัวนี้แล้วนะครับ ออกมานะครับ ก็มาดูครับ ระบบจุกครับ ครับก็จุกครับ ก็เราสามารถจะฟังเพลงในออนไลน์ทั้งหมดครับ โดยที่สัญญาณเพลงเนี่ยเป็นระบบ HD เลยครับ ฟังเพราะเลยทีเดียวครับ ดูนะครับ
อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมอง
แล้วที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับ
ความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้อง
นอกจากระบบ ของ Android แล้วนะครับ คันนี้ยังทำระบบเครื่องเสียงด้วยครับ โดยใช้ใส่แอมป์ Audison 8.9 ครับ แล้วก็มีตัว Control
ยิ่งที่ยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่าย
Memory ครับ อยู่ตรงนี้ครับ นะครับเป็น
เข้าใจไหมว่าคน
ตัว control รุ่นใหม่ด้วยครับ เปลี่ยนสีได้ถึง 52 สีนะครับ
ยังต้องมีแผลใจให้คอยดูแล
ก็พูดง่ายๆว่าผมฟังเสียงอยู่เนี่ยนะครับ เวทีเสียงดีมาก
พยายามจะตัดแต่เธอก็พยายามจะติด
รายละเอียดเสียงดีเลยครับ จากจุกแล้วนะครับ
ไหมว่ามันผิด
ขณะที่เราฟังเพลงจุกอยู่เนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะไปฟังก์ชันอื่นได้เลยครับ อย่างเช่น Google Map
ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้อง
นะครับ เราไป Google Map ครับ
ห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น
ค้นหาสถานที่ได้เลยครับ
ฉันยัง
ซีคอนสแควร์ เห็นไหมครับ ขณะที่นำทางนะครับก็ฟังเพลงไปได้ด้วยเลยนะครับ ไปซีคอนสแควร์แล้วที่สำคัญคือ
ไปทางตะวันตกเฉียงใต้
เห็นไหมฮะ ฟังเพลงไปได้ด้วยนำทางไปได้ด้วยครับ ซึ่ง Google Map เนี่ยผมใช้อยู่ประจำผมชอบมากเพราะว่า เขาจะบอกเลยว่าตอนนี้ รถติดแค่ไหนครับ เห็นไหมถ้าเรากลับไปฝั่งตรงข้ามปุ๊บเนี่ยสีแดงเลยคือรถกำลังติดอยู่ครับ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมองไปนอกกระจกนะครับก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับคือ ฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ยรถเยอะทีเดียวนะครับ ก็จะคำนวณเวลาทั้งหมดนะครับในการที่จะไปซีคอนสแควร์ เห็นไหมฮะ ทั้งหมดใช้เวลา17นาทีนะครับ ระยะ10กิโลเมตรนะครับสะดวกมากๆครับซีคอนการจะใช้ Google Map นะครับเดินทางไปที่ต่างๆครับ ผมใช้เป็นประจำเลย นะครับ โอเคทีนี้ ในขณะที่เราใช้แอปอยู่นะครับ สมมุติเราไม่อยากใช้แอปแล้วเนี่ยอย่างจุกเราไม่ฟังแล้วเรายกเลิกได้ง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับ ครับมาดูอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ YouTube ครับ ผมชอบมากครับตอนนี้เพราะว่า ตอนนี้รายการดีๆนะครับ ใน YouTube มีเยอะแยะเลยครับอ่ะมาดูอันนี้ครับ ถ้าท่านที่ตอนนี้ ติดรายการนี้นะครับ เหมือนกับผมครับก็คือ The Mask Singer ครับ เราจะไม่พลาดรายการโปรดครับเพราะเมื่อวานผมก็ไม่อยู่นะครับ แต่ นี่ผมมาดูย้อนหลังได้เลยนะครับ YouTube นะครับ เห็นไหม
หัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ว่าไม่มีอีกแล้ว
เห็นไหมครับ
ถามจริงๆ ตอนที่คุณกอดดิฉันเนี่ยคุณมีอารมณ์ไหม
ตอนแรกมีอารมณ์ แต่พอรู้ว่าเป็นคุณปั๊บหมด
เห็นไหมรายการนี้สนุกมากๆครับ
Whisper words of wisdom, let it be.
ผมจะบอกไงดีครับบอกว่าวันนี้นะครับคือการใช้เวลาใน รถติดในขณะขับรถเนี่ยนะครับการเดินทางเนี่ยที่รถติดเนี่ยในกรุงเทพบ้านเราเนี่ย ผมมองว่าเรื่องเหล่านี้เรื่องน่าเบื่อเหล่านี้ก็จะลดลงไปได้เยอะเลยครับเพราะว่าเรามีตัว Android ตัวนี้มาคอย เหมือนกับเป็นเพื่อนเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ได้ไม่พลาดรายการโปรดต่างๆรวมถึงข่าวสารทั้งหมดด้วยนะครับ ตอบโจทย์มากๆครับทำให้ชีวิตในขณะขับขี่รถยนต์บนท้องถนนเนี่ย เขาเรียกว่ามีความสะดวกสบายแล้วก็ มีความสุขมากขึ้นอีกเยอะครับ นะครับนี่ก็คือความสุดยอดของระบบ Android นี่นะครับ โอเค นอกจากตัว Android นี้แล้วนะครับ ผมจะพาไปดูอีกครับว่าจากตัวนี้นะฮะคันนี้ก็ยังใส่นี่ครับ
อายุการใช้งานแต่ยังให้ เขาเช่าออกวิ่งอีก3คัน
TV Tuner ครับ เห็นไหมใช้ TV Tuner นะครับ
ก็เลยเรียกดำเนินคดีหมดแล้วนะครับโชเฟอร์รายนี้
ซึ่ง TV Tuner เราเนี่ยก็ใช้รีโมทนะครับ
โดนข้อหาผิดฐานแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพปรับ 1,000บาท
ในการเลือกช่องได้นะครับ เห็นไหมเลือกช่องได้ จะไปช่องไหนนะครับ
ไม่ใช้มิเตอร์โดยสารปรับอีก 1,000
เราก็สามารถเลือกช่องได้
ใหญ่ของรฟท
นะครับ
ล่าสุดครับพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกรัฐบาลออกมาชี้แจงบอกว่า
แล้วนอกจาก คันนี้แล้วเนี่ยคันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มมากทุกระบบมัลติมีเดียนะครับ
เรื่องนี้ต้องการตรวจสอบข้อร้องเรียนเรื่องการทุจริต
นอกจาก TV Tuner แล้วครับกดไปอีกครับ
ถ้าหากว่าเรื่องทุจ
เขายังใส่เครื่องเล่น DVD ครับ
เราเจอเดอะกาย
อยู่ที่ ใต้เกะ
เขาจะ
นะครับ เห็นไหมฮะ
พาเราไปถึงระดับที่ยากเกินเอาชนะ
และที่สำคัญครับดูนะครับภาพในรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นซอสต่างๆอย่าง Android
เขาคือคนแรกที่ล่ามันได้โดยใส่ชุดเครื่องรางมันด้วย
นะครับ หรือว่า TV Tuner ที่เป็นระบบ HD เลยครับ หรือว่า DVD ครับ ภาพคมชัดมากครับ
ก็มีทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้
ผมกดกลับมาอีกทีครับ ก็เป็นหน้าจอระบบเดิมนะครับ แต่เสียงเนี่ยเรายังสามารถฟังได้ในซอสที่เราต้องการนะครับ
เริ่มจาก ชื่นชมโตมากเลย
เห็นไหมฮะ
บอกเลยนะว่าสิ่งที่โตทำอยู่
ดูนะครับ กลับมาเป็น YouTube
จักรวาลทำไม่ได้ฮะ
นะครับ TV Tuner
ดินนะคะ นายพิสิทธิ์
DVD นะครับ วิทยุเดิมนะครับ วนเป็นลูปนี้ได้เลยครับ
ใช่ ออกไปแล้วออกไปแล้ว
นะครับ
ตอนนี้เป็นพี่โตแล้ว
work มากๆครับ ก็ผมจะบอกว่าอย่างนี้ครับ ท่านที่ต้องการ งานติดตั้ง ระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ ต้องที่ MIRAGE AUDIO ครับ เพราะว่าเราคือ ผู้นำทางด้านนี้เลยโดยตรงครับนะครับ เราคิดค้นมานานแล้วก็เราเป็นผู้นำทั้งระบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรถฟอร์ดนะครับ หรือรถยุโรปทั้งหมดนะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้ครับที่เบอร์นะครับ 0818131415 ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ